สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันเช้าวันอังคารนะครับที่ 18 นะครับผมกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก็วันนี้นำเอาเจ้า Yamaha PSR SX 600 นะครับเป็น Gen 1 นะครับผมGen 1 สภาพก็ประมาณ 85% นะครับตามนี้นะครับผมก็มี ริ้วรอยบ้างนะครับเป็นธรรมดาเนาะกับเครื่องมือสองนะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเก่าแรงนะครับผมทุกอย่างก็คือ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ เจ้าของเดิม ไปหุ้มมานะครับไปหุ้มมาแล้วก็แกะออกนะครับจะมีคราบรอยกาวเล็กๆน้อยๆนะฮะผม แต่โดยรวมก็ถือว่าดูดีมีเสน่ห์นะครับผม กับเจ้า Yamaha PSR SX 600 เครื่องนี้นะครับผม นะครับขายกันไม่แพงนะครับขายกันไม่แพงนะครับพร้อมจังหวะไทย นะครับพร้อมส่งแล้วก็มี soft case ให้นะฮะอยู่โน่นนะฮะ soft case นะครับ ใส่ไปให้จังหวะไทยแซมไทยนะครับผมลงให้เรียบร้อยนะครับผม กับสภาพที่ โอเคนะครับผมโดยรวมถือว่าดูดีนะครับ กดดังทุกคีย์ดีทุกปุ่มนะครับผมลองแล้วนะครับผมจอสีนะครับตัวนี้จะเสียบไมค์ร้องได้นะครับจะต่างกันกับ S670 นะครับผม แล้วก็จะลงแซมได้ถึงประมาณ100กิกะไบต์นะครับไม่ใช่100เมกะไบต์นะครับผมนะ ผมลงให้ครบหมดแล้วครับปี่ภูไทยปี่ใต้นะครับผม แซกเซิร์กนะครับเสียงหมอลำนะครับผมพิณแคนแซกซอนะครับ กีตาร์พิณนะครับผมแล้วก็จังหวะไทยต่างๆก็จะเป็นบีกินโบเลโรชาชาชาจังหวะเพลงนะครับก็จะลงให้ครบเลยนะครับเอาไปพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้เล่นไว้ฝึกหรือ เอาขึ้นเวทีก็ได้นะครับเครื่องนี้นะครับผม สภาพโดยรวมยังถือว่าดูดีมีเสน่ห์นะครับผม นะครับสนใจกิ้งก้างมานะครับ 065-112-5849 นะครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีปากพนังยินดีรับใช้บริการครับผม สวัสดีครับ